ฮะผิวคนหรือ AI เนื้อมันเบามาก Gentlecolor เอาอีกแล้วออก cushion มาใหม่นะคะ ชื่อว่า AI Cushion มาเดี๋ยวคลิปนี้ซีจะมาลองให้ดูแบบ real ๆ น้องชื่อเต็มว่า Gentle Color AI Cushion มีกันแดดจัดเต็มมาก SPF 50บวก PA 3บวกปึ๊บ Oh my god แพ็กเกจสวยมาก แพ็กเกจคือดีเลยอ่ะ อุ้ยดูพับเขาดิ หน้าตาคือไม่ซ้ำใครนะคะ แล้วก็มีความแบบนุ่มมาก แล้วคอนเซปต์เขาคือ AI ย่อมาจาก Alluring Identity คือการพูดถึงภาพลักษณ์ที่น่าหลงใหลน่าสนใจ เขาบอกพอใช้ cushion ตัวนี้ finish ผิวจะสวยเนียนจนคนเอ๊ะ คนหรือ AI ผิว matte กริบมาลองเลย อันนี้สวรรให้ดูก่อนเขามีทั้งหมด 5 เฉดสีนะคะที่ว่าเป็นเฉดที่เหมาะกับผิวคนไทยมาก ส่วนตัวซีใช้เบอร์ 01 สี Ivory 1 2 3โบ๊ะ เฮ้ย เนื้อมันเบามาก เป็น cushion matte ที่ซีรู้สึกว่าเขาทำออกมาไม่แห้งเลย ดูนะรอยสิว ปึ้ง ปกปิดดีมาก รูขุมขนตรงนี้ โบ๊ะ โอ้โห matte กริบไปเลย นี่ไม่ได้เวอร์นะ คือมันเบลอผิวแบบเนียนกริบ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แกดูมันมีความ matte แนบผิว และดูพับเขาไม่กินเนื้อรองพื้นนะคะ แล้วก็ขนาดทำออกมาแบบกำลังดี ใช้แล้วมันจะช่วยเกลี่ยเนื้อรองพื้นให้มันมีความ smooth ขึ้น ให้เนื้อ cushion แนบผิว มี AI Film Technology นะที่ช่วยทำให้หน้าไม่ drop ระหว่างวันคุมมันนาน 12 ชั่วโมงกันเหงื่อกันน้ำด้วย นี่แหละเอาให้งงผิวคนหรือ AI ผิวกริบตัวเดียวจบไม่ต้องพึ่งคอนซีลเลอร์และเป็นเนื้อ matte ที่ซีว่าไม่ต้องลงแป้งเซ็ต finish look ไม่พูดเยอะแล้วกันทุกคนดูเอา คือผิวแบบขึ้นกล้องมาก เป็น cushion matte ที่ไม่แห้งเลยไม่หนักหน้านะคะ มีความบางเบาแต่ปกปิดดี เอาไว้ว่าเป็น cushion ที่อากาศเมืองไทยคือเอาอยู่สุดๆ ให้งานผิวแบบยังดูธรรมชาตินะคะ ใครที่สายหน้ามันบอกเลยต้องชอบ cushion Gentle Color ตัวใหม่ป้ายยาแรงๆพร้อมโปรแรงกับของพรีเมียมจุกๆ รอตามได้เลยวันที่ 1 เมษายนนี้นะคะ ครบทุกเฉดสีไปค่ะ วอร์มนิ้วรอได้เลย